สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาพบกับคีย์บอร์ดจาก ENERMAX กับรุ่น Aurora นะครับ โดยตัวนี้ก็มีรหัสว่า KB007UB นะครับ ตัวนี้ก็เป็นคีย์บอร์ดสำหรับการใช้งานทั่วๆไปนะครับ แต่ว่ามันพิเศษยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ รุ่นนี้นะครับก็จะมี 2 สีด้วยกัน ก็คือสีดำและสีเงิน ซึ่งก็จะลงท้ายรหัสด้วย B และ S นะครับ คือรหัสเต็มๆก็คือ KB007U แล้วก็ลงท้ายด้วย B B ก็คือ Black แล้วก็สีเงินก็คือ Silver ตัว S นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นรายละเอียดของคุณสมบัติต่างๆ ซึ่งเดี๋ยวเราจะอธิบายไปพร้อมๆกับตัว Product ภายในกันเลย แต่ว่าที่สะดุดตาและเด่นก็คงจะเป็นตรงนี้ครับ น้ำหนัก 1.3 กิโล ถามว่าทำไมมันหนักขนาดนี้ เพราะว่ามันเป็นอลูมิเนียมนั่นเองครับ เรียกว่าเกือบโลครึ่งเลยทีเดียว เดี๋ยวเรามาแกะดูภายในกันดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้าง นะครับนี่ครับก็คือตัว ENERMAX Keyboard นะครับรุ่น Aurora KB007UB ตัวนี้นะครับก็เรียกได้ว่าอย่างที่บอกไว้ตอนแรกคือเป็นอลูมิเนียมนี่ครับหนักทีเดียว วัสดุทนทานนะครับแข็งแรง ในส่วนของแป้นพิมพ์ก่อนเลยเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของแป้นพิมพ์ คือตัวเนี้ยแป้นพิมพ์คีย์บอร์ดก็จะเป็นในลักษณะของแป้นพิมพ์เตี้ยเหมือนกับแป้นพิมพ์ของโน้ตบุ๊กนั่นเอง พร้อมกับมีแป้นพิมพ์ที่เป็นภาษาไทยสกรีนภาษาไทยเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งจะสังเกตว่าตรงนี้ครับอลูมิเนียมสีเงินสะท้อนแสงสวยงาม ด้านบนนะครับ ตรงนี้ตามขอบ เป็นอลูมิเนียมสีเงินสะท้อนแสงสวยงามมาก ในส่วนของฟังก์ชันหรือว่าปุ่มต่างๆก็ไม่แตกต่างจากคีย์บอร์ดมาตรฐานทั่วไป เพราะว่าตัวนี้ไม่ใช่เป็นคีย์บอร์ด gaming ครับ ซึ่งก็เป็นสำหรับใช้งานพื้นฐานทั่วไปนะครับ ก็คงจะมีตามมาตรฐานกับคีย์บอร์ดที่มีวางจำหน่ายอยู่ท้องตลาด ซึ่งจุดเด่นของตัวนี้อย่างที่บอกก็คือคงจะเป็นในส่วนของวัสดุที่เป็นอลูมิเนียม แต่ว่าอลูมิเนียมคือตัวแป้นพิมพ์ก็ยังเป็นพลาสติกนะครับ ไม่ใช่อลูมิเนียม แต่ว่าดูแล้วคงทนทีเดียว เพราะว่าจากที่ดูข้อมูลมาในส่วนของตัวล็อกปุ่มด้านใต้ ซึ่งจะเป็นในลักษณะของขากรรไกรนะครับ ซึ่งเรียกได้ว่าทำให้ปุ่มมีความคงทนมากในการใช้งาน แล้วก็จะมีโลโก้ตรงนี้เป็นของ ENERMAX เป็นสีเงินเหมือนกันสวยงาม แล้วก็เป็น USB 2.0 เชื่อมต่อ เดี๋ยวเรามาดูคุณสมบัติอีกส่วนหนึ่งที่น่าสนใจ ตรงนี้เลยครับ จะสังเกตว่ามีแจ็คสำหรับเชื่อมต่อ Audio นะครับ มีทั้งไมค์และหูฟัง ยังมี USB Hub 2.0 จำนวน 2 พอร์ตด้วยกัน ก็สะดวกไปอีก 1 ส่วน นี่ครับเขาเรียกว่าเป็นฟังก์ชันเพิ่มเติมจากคีย์บอร์ดรุ่นนี้ นอกจากนั้นมาดูความบางครับ สังเกตได้ว่าบางมาก แต่น้ำหนักเยอะ เพราะว่าวัสดุที่ทำก็โอเคทีเดียว มาดูด้านหลังพลิกมาดูตรงนี้หน่อย นี่เลยครับก็จะมีปรับระดับเป็นขานะครับ สามารถปรับได้ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นยางกันเรียกว่าการใช้งานคีย์บอร์ดไม่ให้มันลื่นไหลนะครับ ยึดติดกับโต๊ะที่ทำงาน นี่ครับ เรียกว่าคีย์บอร์ดตัวนี้นะครับ รุ่นนี้จาก ENERMAX ก็เน้นในเรื่องของคุณภาพแล้วก็ความคงทนของวัสดุนะกับคีย์บอร์ดในการใช้งานทั่วๆไป ไม่ใช่เป็น gaming keyboard นะครับ ก็สำหรับผู้ที่กำลังมองหาคีย์บอร์ดดีๆ แล้วก็สามารถใช้งานได้อย่างคงทนแล้วก็แข็งแรง พร้อมกับมีวัสดุที่สวยงามดูหรูหรา ก็ ENERMAX ตัวนี้ก็น่าสนใจไม่น้อยครับ เอาละครับ สุดท้ายผมก็ขอทิ้งไปด้วยภาพสวยๆ จากคีย์บอร์ดตัวนี้กันเลยครับ